เด็กหญิง นิยาย
ท่านอ๋องโปรดรับข้าเป็นภรรยา บทที่119เช้าวันต่อมาหลังจากส่งท่านอ๋องไปประชุมเช้าแล้วจู่ๆอาหนานก็พบว่าลูกชายที่นั่งกินข้าวอย่างไม่สำรวมอยู่ที่โต๊ะหายตัวไปอาหนานคิดว่าเขาวิ่งไปผจญภัยที่ไหนอีกแล้วขณะกำลังจะให้สาวใช้ไปตามหามามาที่ดูแลเสี่ยวซื่อจือก็เดินเข้ามาบอกอาหนานด้วยสีหน้าลำบากใจ พระชายาเสี่ยวซื่อจืออยู่บนรถม้าของท่านหญิงน้อยเจ้าค่ะตื้อจะไปสำนักศึกษากับท่านหญิงน้อยให้ได้บ่าวห้ามก็ไม่สำเร็จอาหนานทำหน้าประหลาดใจ เขาแอบพวกเจ้าปีนขึ้นไปแม้แต่องครักษ์ก็ไม่เห็นหรือไม่กระมังตัวเล็กกระจิตริดเท่านี้ไม่น่าจะมีความสามารถในการหลบเลี่ยงสายตาผู้คนและแอบขึ้นไปบนรถม้าตามลำพังโดยไม่มีผู้พบเห็นสีหน้าของมามาจืดเจือนกว่าเดิมก้มหน้าด้วยความละอายบอกตามตรงปล่อยให้เด็ก3 ขวบหายไปภายใต้การดูแลของตัวเองสำหรับพวกเขาแล้วนี่เป็นเรื่องที่น่าละอายและบกพร่องต่อหน้าที่มากเช่นกันหวังว่าพระชายาจะไม่ตำหนิพวกเขาด้วยเรื่องนี้อาหนานสูดหายใจลึกเป็นอีกครั้งที่แน่ใจว่าลูกชายได้รับความเฉลียวฉลาดมาจากท่านอ๋องบางทีอาจเป็นสีครามที่สีสันแก่เข้มยิ่งกว่าต้นครามทว่านางไม่อยากให้ไหวพริบและสติปัญญาของเขาเอามาใช้เอาเปรียบผู้อื่นนางจะต้องหยุดยั้งความเป็นไปได้นี้อาหนานพาสาวใช้กลับมาไปที่หน้าจวนตรงนั้นมีรถม้าจอดเงียบๆอยู่คันหนึ่งเนื่องจากบนรถม้ามีเด็กน้อยเพิ่มมา1 คนดังนั้นจึงยังจอดอยู่ที่เดิมไม่ได้วิ่งออกไปเกรงว่าถ้าชักช้าต่อไปการไปเรียนวันที่2ของเสี่ยวชูชูจะต้องถูกบันทึกว่าสายแน่ประตูรถม้าเปิดอยู่สามารถมองเห็นคนข้างในได้ชิงจือกับเจินนั่งมองอยู่ด้านข้างส่วนเด็กน้อยไปไปอยู่ในอ้อมกอดของพี่สาวมืออ้วนป้อมขยุ้มเสื้อของพี่สาวไว้พลางจ้องนางด้วยสีหน้าดื้อรั้นดื้อดึงไม่ยอมลงจากรถ ไปไปลงมาเร็วเข้าพี่สาวจะไปเรียนหนังสือเจ้าจะทำให้พี่สาวไปสายสายแล้วอาจารย์จะลงโทษพี่สาวได้นะอาหนานพยายามชี้แจงด้วยเหตุผลและโน้มน้าวเด็กน้อยให้เปลี่ยนใจโดยอาศัยความรักที่เขามีต่อพี่สาวนางเป็นผู้ใหญ่ที่มีการศึกษาไม่ชอบการลงโทษโดยใช้กำลัง ไม่เอาท่านแม่ไปไปจะไปสำนักศึกษากับพี่สาวด้วยไปไปจะทำตัวเป็นเด็กดีเด็กน้อยเกาะติดพี่สาวแน่นกว่าเดิมอาหนานเกลี้ยกล่อมอยู่พักหนึ่งครั้นเห็นเด็กน้อยไม่รับฟังแม้แต่น้อยในที่สุดนางก็โมโห ไปไป เวลานี้ใครบางคนลืมไปแล้วว่าก่อนหน้านี้ตัวเองบอกว่าจะไม่ใช้กำลังตอนนี้นางอยากลากตัวเขาลงมาตีก้นซะเหลือเกินเห็นสีหน้าของอาหนานเด็กน้อยก็ตะเบงเสียงร้องไห้จ้าแงแง ไปไปจะไปสำนักศึกษากับพี่สาวท่านแม่นิสัยไม่ดีท่านแม่นิสัยไม่ดีเสียงนั้นดังสะเทือนเลื่อนลั่นและสะท้อนออกไปไกลอาหนานหน้าแดงหูแดงเมื่อพบว่านอกจวนมีคนบนถนนหลายคนที่มองมาด้วยความสงสัยขืนไม่หยุดเด็กน้อยที่ตะโกนลั่นผู้นี้จวนอ๋องต้องขายหน้าไม่เหลือเพราะเขาแน่ๆน้องชายอย่าร้องไห้เลยนะพี่สาวจะพาเจ้าไปสำนักศึกษาด้วยเสี่ยวชูชูผู้เป็นพี่สาวที่ทนดูไม่ได้มือเล็กกอดน้องชายตัวขาวจ้ำม่ำไว้ตาโตดำขลับเบิกกว้างจ้องมองอาหนานและพูดกับนางอย่างไร้เดียงสา ท่านแม่ให้น้องชายไปด้วยเถอะน้องชายเป็นเด็กดีมากไม่สร้างความวุ่นวายหรอกอาจารย์จะต้องชอบน้องชายแน่เด็กน้อยเบิกตาดำที่ชื้นน้ำตามองนางพูดเสียงสะอื้น ท่านแม่ไปไปจะเป็นเด็กดี จริงๆนะ เมื่อใบหน้าสองดวงที่น่ารักจับจ้องมาพร้อมกันอาหนานจึงพ่ายแพ้ให้ความน่ารักอย่างไม่เอาไหนจากนั้นได้แต่ผงกศีรษะอย่างอ่อนแรงจังหวะที่นางผงกศีรษะสาวใช้คนหนึ่งส่งกระเป๋าหนังสือใบหนึ่งให้ชิงจือโดยไม่ต้องสั่งแน่นอนว่าสิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ปากกาพู่กันและตำราเรียนเหมือนกระเป๋าหนังสือของชูชูแต่เป็นเสื้อผ้าผ้าเช็ดหน้าและขนมที่เด็กน้อยชอบกินอาหนานรู้สึกพูดไม่ออกอีกครั้งขึงตาใส่สาวใช้อย่างขุ่นเคืองรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องมีลับลมคมในแน่สาวใช้กับมามาทั้งหลายถูกนางจ้องจนก้มหน้างุดสาวใช้ที่เป็นคนยื่นกระเป๋าหนังสือให้แก้ตัวเสียงอ่อนเป็นคำสั่งของท่านอ๋องเจ้าค่ะท่านอ๋องบอกว่าขอเพียงเสี่ยวซื่อจือหลบสายตาขององครักษ์กับมามาทั้งหลายขึ้นไปบนรถม้าได้สำเร็จโดยไม่มีผู้ใดพบเห็นก็ให้เสี่ยวซื่อจือไปสำนักศึกษากับท่านหญิงน้อยได้เสียงของสาวใช้เบาลงไม่กล้ามองสีหน้าของอาหนานในยามนี้พระชายาที่น่าสงสารเป็นอีกครั้งที่ถูกท่านอ๋องปั่นหัวและควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดไว้ ท่านอ๋องแข็งแกร่งเกินไปแล้วพวกนางไม่กล้าเตือนพระชายาส่งเดชทำลายแผนการอันดีของท่านอ๋องหรอก ครั้งนี้อาหนานโมโหแล้วจริงๆนางว่าแล้วเชียวด้วยนิสัยพูดน้อยและรักลูกของท่านอ๋องแบบนั้นจะกำราบลูกชายได้อย่างง่ายดายถึงเพียงนี้หรือที่แท้ก็มีการสร้างข้อตกลงระหว่างกันนี่เองมีแต่นางคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องดีในเมื่อรักลูกชายขนาดนี้ต่อไปเจ้าไปนอนกับลูกชายก็แล้วกันอย่าคิดจะขึ้นมาบนเตียงของนางดังนั้นอาหนานเค้นรอยยิ้มมองส่งเด็กสองคนออกจากบ้านไปสำนักศึกษาจากนั้นหันหลังเดินไปห้องนอนหลักด้วยสีหน้าบึ้งตึงอาศัยเวลานี้ที่ท่านอ๋องยังไม่กลับมานางจะย้ายห้องออกไปอยู่คนเดียวเด็กน้อยไปไปที่ไม่รู้ตัวแม้แต่น้อยว่าตัวเองอาจทำให้เกิดสงครามเย็นแม้จะเป็นสงครามเย็นฝ่ายเดียวและเป็นสงครามเย็นที่น่าจะถูกระงับได้ในชั่วพริบตาระหว่างบิดามารดากลิ้งตัวไปมาบนรถม้าอย่างตื่นเต้นตั้งคำถามกับพี่สาวมากมายด้วยเสียงใสเจื้อแจ้วเสี่ยวชูชูเองก็ไม่สนใจว่าน้องชายจะฟังรู้เรื่องหรือไม่ตอบทีละคำถามอย่างอดทนหากนางไม่รู้ก็จะบอกว่าประเดี๋ยวจะกลับไปถามท่านพ่อในที่สุดเด็กน้อยที่เกาะติดชูชูก็ถูกเจินที่เม้มปากหิ้วตัวไปวางไว้ด้านข้างในที่สุดพอมาถึงสำนักศึกษาเหลือเวลาอีกนิดเดียวก็จะเข้าเรียนแล้วหลายคนวิ่งเข้าไปในสำนักศึกษาอย่างเร่งร้อนไปไปที่แขนขาสั้นถูกเจินหนีบไว้ใต้รักแร้และพาวิ่งไปในเรือนชุนหวาในที่สุดพอถึงห้องเรียนอย่างปลอดภัยเสี่ยวชูชูผ่อนลมหายใจพาเจินกับน้องชายที่ปล่อยให้เจินหนีบตัวอย่างว่าง่ายไปนั่งประจำที่ของตัวเองพอนั่งลงและจัดที่ให้น้องชายนั่งอยู่ข้างๆเสี่ยวชูชูก็พบว่าเด็กๆในห้องเรียนเงียบผิดปกติเสี่ยวชูชูเอียงคอมองพวกเขาในตาสีดำกวาดมองไปรอบๆคุณชายกับคุณหนูตระกูลใหญ่ทั้งหลายที่กำลังอ้าปากเหวอมองมารีบหุบปากทันใดก่อนจะเบนสายตาไปทางอื่นอย่างแข็งทื่อทว่าเด็กน้อยที่เสี่ยวชูชูพามาด้วยสะดุดตาเกินไปในห้องเรียนไม่เคยมีนักเรียนอายุ3 ขวบมาก่อนทั้งยังไม่มีนักเรียนคนไหนพาครอบครัวมาด้วยเวลาเข้าเรียนบิดามารดาของพวกเขาเองก็ไม่มีทางอนุญาตดังนั้นพวกเขาจึงอดแปลกใจไม่ได้เด็กน้อยไปไปเชื่อฟังมากจริงๆนั่งอยู่ข้างกายพี่สาวพลางมองไปรอบๆเห็นพี่ชายพี่สาวพวกนั้นแอบมองมาเป็นพักๆเด็กน้อยก็ฉีกยิ้มหวานกลับไปให้โดยไม่มีทีท่าว่าจะกลัวคนแปลกหน้าแม้แต่น้อย ประกอบกับใบหน้ากลมยุ้ยงดงามของเขาดูเหมือนซาลาเปาก้อนกลมที่น่ารักจริงๆชูชูทำไมไปไปถึงมาด้วยล่ะหลิงเคอถามด้วยความแปลกใจองค์ชายสี่ที่อยู่ข้างหน้าหันกลับมามองด้วยสีหน้าตั้งคำถามเห็นใบหน้าของเด็กน้อยที่เหมือนเสด็จย่าเกินไปแล้วแม้จะงดงามแต่ก็เป็นอีกครั้งที่องค์ชายสี่รู้สึกรับไม่ไหวเสี่ยวชูชูตอบอย่างสุขุม น้องชายอยากมาสำนักศึกษาข้าจึงพาเขามาด้วย เด็กน้อยไปไปโบกมือให้ทั้งสองคนอย่างดีใจ พี่เคอเสด็จพี่ซีทั้งสองได้แต่ยิ้มมองการทักทายของเด็กน้อยใจคิดว่าอีกประเดี๋ยวหากอาจารย์โกรธเรื่องที่ชูชูพาครอบครัวมาด้วยพวกเขารับหน้าแทนไปก่อนดีกว่าจะปล่อยให้ชูชูถูกทำโทษไม่ได้ไม่นานอาจารย์อี้ก็เข้ามาในห้องเรียนกว่าตามองรอบเดียวก็เห็นเด็กน้อยที่นั่งอยู่ข้างกายท่านหญิงน้อยแห่งจวนสู้อ๋องอย่างชัดเจนอดยิ้มขืนไม่ได้เขาไม่คิดจะลงโทษอะไรหรอกเพราะก่อนที่จะเข้ามาในห้องเรียนเจ้าสำนักมาหาเขาอีกครั้งและบอกว่าเสี่ยวซื่อจือจากจวนสู้อ๋องอาจจะเข้าเรียนก่อนเวลาจัดให้เขาเรียนในเรือนชุนหวาก็แล้วกันอาจารย์อี้ถอนหายใจเขาดูเหมือนมามาชายที่คอยดูแลเด็กอย่างนั้นหรือเด็ก3 ขวบควรให้มามาดูแลและป้อนนมจะมาทำอะไรที่สำนักศึกษาเล่าแต่นั่นเป็นเสี่ยวซื่อจือของจวนสู้อ๋องคาดว่าอีกประเดี๋ยววังหลวงคงส่งคนมาแจ้งว่าไทเฮากับฮ่องเต้ให้ความสำคัญกับการเล่าเรียนหนังสือของเสี่ยวซื่อจือฮ่องเต้มีรับสั่งพวกเขาที่เป็นบุคคลตัวเล็กๆย่อมต้องทำตามแต่โดยดีเฮ้อหวังเพียงว่าเสี่ยวซื่อจือจะว่าง่ายเชื่อฟังไม่ก่อความวุ่นวายในห้องเรียนก็พอเด็กน้อยไปไปทำตัวเป็นเด็กดีเหมือนที่ให้คำรับรองไว้กับอาหนานเขาเชื่อฟังมากและไม่ก่อความวุ่นวายนั่งอยู่ข้างพี่สาวฟังอาจารย์สอนหนังสืออย่างเรียบร้อยความสุขุมที่แสดงออกมาจากเด็กอายุน้อยๆเท่านี้ทำให้อาจารย์อี้ตกใจและประหลาดใจทีเดียวลอบผงกศีรษะคิดในใจว่าเป็นเด็กที่สั่งสอนได้ทว่าอาจารย์อี้ด่วนสรุปเร็วเกินไปสิ่งที่ทำอาจารย์อี้พูดไม่ออกและแทบล้มจับก็คือสอนไปได้ครึ่งหนึ่งเด็กน้อยที่เดิมทีตั้งใจเรียนอย่างมากชูมือขึ้นกระทันหันอาจารย์อี้คิดว่าเด็กน้อยอายุเท่านี้ก็รู้จักตั้งคำถามกับสิ่งที่เรียนแล้วกำลังดีใจอยู่ในใจและถามด้วยน้ำเสียงเอื้ออารี คุณชายฉู่มีข้อสงสัยอะไรหรือ เด็กน้อยเบิกตาโตดำขลับจ้องเขา พูดอย่างน่ารัก อาจารย์ ไปไปอยากไปชีอาจารย์อี้สติแตก ท่องในใจว่าเขาเพิ่งจะ3 ขวบ เขาเพิ่งจะ3 ขวบ เพิ่งจะ3 ขวบเท่านั้น สุดท้ายพอจนพาเด็กน้อยออกจากห้องเรียนไป อาจารย์อี้ถึงได้ปั้นหน้าแข็งทื่อสอนหนังสือต่อไป ในที่สุดก็อดทนจนถึงเวลาเลิกเรียน อาจารย์อี้ก้าวออกจากห้องเรียนด้วยฝีเท้าส่วนเซ เด็กทั้งหลายแสดงความเห็นใจ ถ้าว่าเห็นใจอาจารย์อี้เสร็จ พวกเขาก็รู้สึกว่าตัวเองสมควรได้รับความเห็นใจเช่นกัน เด็กน้อยไปไปเข้าไปทักทายทำความรู้จักกับเพื่อนนักเรียนในห้องที่อายุมากกว่าตัวเองถึง3 4 5 ปีแถมยังพ่วงท่านหญิงน้อยแห่งจวนสู้อ๋องที่น่าเกรงขามมาด้วย เมื่ออยู่กับท่านหญิงน้อยในระยะประชิดแบบนี้ เด็กๆยิ่งรู้สึกถึงความเคร่งขรึมยากต้านทาน รู้สึกเหมือนว่าถ้าปฏิเสธอีกฝ่ายตนจะต้องแย่แน่ ดังนั้นใครก็ได้ช่วยมาเอาเด็กน้อยที่กระตือรือร้นคนนี้ออกไปทีเถอะรอจนทำความรู้จักเพื่อนๆในห้องเรียนครบหมดแล้ว องค์ชายสี่ก็พูดอย่างสนิทสนมอีกครั้งว่า ในเมื่อชูซีไปเข้าเรียนแล้ว เช่นนั้นพาเขาไปพบเสด็จพี่ทั้งหลายในเรือนตงเสียด้วยดีกว่า ดังนั้นหลังผ่านพ้นเหตุการณ์น่าเศร้าเมื่อวานมาหมาดๆนักเรียนในเรือนตงเสียก็ต้องเศร้ากันอีกรอบ โดยเฉพาะองค์ชายทั้งหลายที่อายุค่อนข้างมาก เห็นเสี่ยวชูชูที่หน้าตาเหมือนท่านอาสู้อ่องแล้ว เลือกมองเด็กน้อยไปไปที่หน้าตาเหมือนเสด็จย่าของตนอีก แค่นี้ก็เดาได้แล้วว่าคืนนี้กลับวังไป เสด็จย่าของพวกเขาจะซักถามอะไรพวกเขาอีกบ้าง การเป็นองค์ชายไม่ง่ายเลยจริงๆ วันนี้อากาศดีมาก เสี่ยวชูชูยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข พอเลิกเรียน เสี่ยวชูชูล่ำลาเพื่อนๆ และจูงมือน้องชาย เดินไปตามทางที่มุ่งสู่ประตูใหญ่ของสำนักศึกษา ตอบคำถามไร้สาระต่างๆของเด็กน้อยอย่างอดทน บางครั้งก็เม้มปากยิ้มน้อยๆ นักเรียนที่อยู่ตามทางมองมา จู่ๆก็พบว่าเวลาพี่สาวกับน้องชายอยู่ด้วยกัน ไม่รู้เป็นเพราะความน่ารักร่าเริงของน้องชาย ช่วยบรรเทาความเคร่งขรึมของพี่สาวไปหรือไม่ ทำให้สองพี่น้องที่เดินอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดง ดูอ่อนโยนน่ารักเป็นพิเศษ เห็นแล้วทำให้คนอดยิ้มไม่ได้ จบบริบูรณ์ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ